สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านน้องคู่พี่น้อง มาอ่าเยี่ยมยามทำข้าวคุณแม่ฉลองนะครับกับวิธีการเกษตรแบบไทยบ้านเท่านี้แหละครับผม อยู่อยู่นี่เพิ่นก็เลี้ยงควายน้ำแหละครับ เลี้ยงควาย
ค่ะงัวก็อยู่ในคอก
งัวก็อยู่ในคอกครับเลี้ยงไก่ครับคุณแม่วัดดีนะครับเด้อเลี้ยงไก่ไว้น้ำก็ทำหน้าเสริมกันไปนะครับ อ่าเมื่อเขาเลี้ยงสัตว์แล้วนะครับเขาก็ต้องมีหญ้าไว้เพิ่นกินน้ำอยู่นี่เพิ่นเลือกปลูกเป็นหญ้ากินนีบอมาซ่าเนาะครับเนาะ
มันจะขึ้นไว้เนาะค่ะ
อ่า อ่าพื้นที่หน้านะครับผมในพื้นที่หน้า มันก็ปลูกบ่ได้แน่นอนล่ะครับเพราะว่าน้ำมันจะท่วมถ้าน้ำท่วมหญ้าที่นี่ก็จะตายแต่เพิ่นแนวคิดของเพิ่นนะครับเพิ่นปลูกไว้แบบไหนเดี๋ยวเขาจังตามรับชมกับคุณแม่ฉลองเพิ่นนะครับ อ่าแม่ฉลองสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
จ้า
โอ้กำลังวานเข่าให้ไก่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เลี้ยงไก่ยังแน่ล่ะครับอยู่นี่ครับ
ไก่แจ้ผสมกับไก่ป่าค่ะบินเก่ง
ไก่แก้ผสมไก่ปลาครับ
ค่ะบินเก่ง
เป็นลูกผสม
แม่นค่ะ
ครับสองสายพันธุ์นี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะกระแตหูมันจะขาว
เออมาหลายคักแถบานเลี้ยงมีผู้ซื้ออยู่บ่นี่ไก่เฮานี่
มีค่ะเพิ่นก็สั่งบางคนก็ให้ปิ้งให้บางคนก็เฮ็ดเป็นโตให้
โอ
บางเทื่อก็จับไปสั่งกิโลขายค่ะ
้ ครับขายตัวสดขายตัวเป็นก็ขายเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ราคาตอบรับดีบ่แม่กิโลจักบาทนี่
อันได้แปดสิบบาทนึงจ้ะ
แปดสิบบาทเนาะครับเนาะเอากะไข่อยู่ดอก
ค่ะ แต่ว่าหมู่เพิ่นเอาไปร้อยของเฮามันโตน้อยบ่จักเพิ่นล่ะ <laughs>
<laughs>
กับอันนึงแม่บ่ค่อยได้เอาไปขายเนาะผู้เพิ่นขายประจำก็ร้อยนึง
แม่ อ๋อเฮาเฮาเลี้ยงไว้ซื่อๆเนาะ
แม่นค่ะ
ไว้จะกินในครัวเรือนเนี่ย
แม่น
ครับ ควายมีจักตัวคุณแม่รอบนี้
มีสามค่ะ
มีสามตัว
ตัวนึงอยู่ข้างนั้น
ครับควายเผือกควายดอนก็มี
ค่ะ
ครับ หน้ากะเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อหน้าคุณแม่จักไรครับคุณแม่ฉลอง
ฝั่งนี้เก้าไร่ค่ะเทิงทางหาไร่จ้ะ
ฝากทางขึ้นไปอีกเนาะครับเนาะ อ่า
เออเทิงทางแล้วเนาะบ้านเฮา
เออก็ว่าได้เบิดละว่าจังไดก็ได้นะครับ โอ้ยไก่ตอนซ่อนของเพิ่นอยู่
ใครตัวไปเว้าไทยตัว
<laughs> มาได้สิให้คุณแม่ อ่าแนะนำพี่น้องแน่ว่าเฮาเห็นข้อดีจังไดในหญ้ากินนี่บ่มาซ่าเฮาจังย่างรับช่วงนำกันเนาะว่ามันปลูกยากปลูกง่ายปานใด
ค่ะ
อ่านะครับ
ค่ะ
ฝากคุณแม่พาพี่น้องเพิ่นย่างชมนะครับ
ค่ะ
อ่าวางซะก่อนถุงเข่านะครับผมบ้านเฮาสิไปเบิ่งหญ้านำกัน
ค่ะ
หาพี่น้องอยากเฮ็ดแบบนี้เนาะปลูกแบบนี้ก็ได้คือกันจังซี่นะครับ อืม
เขาปลูกตามคูนามันจังบ่อั่น
เออ
แช่น้ำหรอกค่ะ
ครับบางคนเพิ่นจะคิดยากว่าครับเฮ็ดหน้าแล้วมันน้ำท่วมมันปลูกได้บ่หญ้านี่เป็นหญ้าที่เขาใส่เป็นหญ้ากินนี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอออยู่ในล้อนี่ครับ
ค่ะ
สามตัวนี่มือละล้อพุ่นๆนี่ได้บ่
สองล้อเด้ค่ะ
สองล้อ
แม่นค่ะ
กล้วยสามตัว
งัวพร้อมค่ะงัว
โอ้มีงัวพร้อม
ค่ะ
นี่งัวเพิ่นครับ ถ้าปลูกอ่าไว้นะครับเฮาก็สะดวกสบายขึ้นเนาะคุณแม่ฉลองเนาะ
แม่นค่ะ
ครับนี่งัวเพิ่นก็มีครับว่ามีทั้งงัวทั้งควาย
ค่ะ ค่ะตัดเขาเนี่ยก็เอาหญ้าเนี่ย
ทั้งไก่ ครับคุณแม่น้ำน้ำผมเลยครับอ่า
นาเฮานี่ไร้สารเนาะค่ะบ่ฆ่าหญ้าจักปี
ครับผม
มีแต่ตัดหญ้าเอาเลยตัดเขาเอาโลดค่ะ
อ่านี่ละพี่น้องเห็นบาทนี่นะครับ ถ้าพี่น้องจะปลูกเห็นทางนานี่โมเมนโมเมนหัวตะไคร่นะครับผมเป็นหญ้าเนาะแม่เนาะ
ค่ะเป็นหญ้าค่ะ
อ่าแม่หยุดนี่ก่อนก็ได้เขาจังคอยย่างซาซาครับหญ้าที่เขาปลูกอยู่เป็นหญ้าหยังแม่
กินนี่ขาว
กินนี่ขาวกินนี่ขาวคือกินนี่บอมาซ่าเด้อพี่น้องที่ทางมันกว้างเพิ่นปลูกขายนั่นแหละครับผม
ค่ะ
เป็นชนิดเดียวกันนะครับเด้อโอ้เฮ็ดดี
ปลูกง่ายค่ะปลูกง่าย
ครับครับ คุณแม่นี่เริ่มต้นการปลูกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เฮาเริ่มจากการเพาะเมล็ดหรือว่าเฮาเอาต่อพันธุ์เพิ่นแบ่งต่อพันธุ์เพิ่นมาปลูกคุณแม่ฉลอง
มีทั้งแบ่งต่อพันธุ์มีทั้งหว่านค่ะหว่านเมล็ดมัน
มีทั้งวัน ครับ
ค่ะสองอย่าง
อ๋อวานก่อนแล้วจังแยกต้นน้อยเพิ่นออกมาปลูก
แม่น แม่นค่ะ
ครับผม
เอาต่อพันธุ์เพิ่นก็มีค่ะเอามาผสม
โอ้แม่ย่างเรื่อยๆครับบาดไปเรื่อยๆพี่น้องเพิ่นได้เบิ่ง
ค่ะ
ขันย่ามนี่ก็ได้ทั้งหญ้าให้หน้าทั้งหญ้าที่เขาปลูกเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับปลูกแบบปักดำนะครับนี่ของคุณแม่เพิ่นอ่าหยุดนี่ก่อนแม่บาดนี่
รดน้ำแค่มื้อเดียวล่ะค่ะมันก็ติดมันปลูกง่ายค่ะ
แม่นบ่ครับอ่าสำหรับการปลูกนะครับคุณแม่ใส่ได้หญ้าขึ้นมาหลายขนาดนี้กินนี่มาซาเนาะครับเนาะใบงามงามพี่น้องต้นแตกกอดีคุณแม่ใส่ยักต้นตอตอก่อตัวเงานี่ครับผม
แค่สองต้นจ้ะ
แค่สองต้น
ค่ะมันก็แตก้ออกของมันเองค่ะ
โอ พอหกเดือนห้าเดือนละไปนี่ตัวนี้
อันนี้บ่ทันพอเด้เนาะ
โอ้นี่
ประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่เดือน
ค่ะ
โอ้ก็ได้ผลผลิตดีอยู่
เกี่ยวสองรอบแล้วค่ะถ้าเกี่ยวรอบนี้คือรอบสามจ้ะ
รอบสาม
จ้ะ
สองเดือนสองรอบแล้ว
แม่นค่ะ
โอ้ใหญ่เลี้ยวเติบเนาะครับเนาะ
ค่ะขึ้นไว้พร้อมค่ะ
ครับผม อืมสุดไปผุนแม่นเบิดนะครับ
แม่
น้ำกันแท้ที่พี่น้องเห็นน่ะจะแม่นหญ้ากินนี่เบิดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าถ้าสมมุติว่าเนาะแม่ฉลองเนาะเพื่อพี่น้องเห็นจังซี่เอาไปหยังคือบ่ปลูกนะแฮนะบอกเพิ่นเนี่ยมันมันเป็นหยังถ้าเขาปลูก
ปลูกในไร่นามันเสียพื้นที่เราทำนาค่ะแล้วก็เวลาน้ำท่วมมันจะตายจ้ะ
มันจะตาย
แม่น
อ๋อครับหลักๆคือมันจะตายเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผมอืมถ้าแบบซี่ก็สามารถปลูกได้อยู่คือกันถ้าน้ำบ่ท่วมเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมอ่าย่างเรื่อยๆได้แม่ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นานี่ก็แห้งสีบุอึดเนาะหญ้าเนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นตัดใบเขาเพิ่นไปตัดพุ่นละค่ะหาบขึ้นมาหนึ่งค่ะ
โอ้ย อ่านี่งามแห้งครับ
ค่ะ
อ่ายึดนี่ก็ได้แม่บ้านเขาสิได้สอบถามละเอียดนะครับผม
ค่ะ
สำหรับผู้ที่จะปลูก ของแม่นี่เพาะเมล็ดอยู่ประมาณจักเดือนจึงเอาแบ่งเป็นต้นอ่อนเพิ่นมาปลูกได้ครับผม
ประมาณเดือนหนึ่งจ้ะ
หนึ่งเดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอืมใส่สองต้นคือกัน
แม่นค่ะ
ถ้าแยกต่อพ้นต่อพันนี่เขาก็ใส่สองคือกันบ่
แม่นค่ะ บางคนเพิ่นก็ใส่แค่ต้นเดียวมันก็แตกค่ะ
ใส่ต้นเดียวก็ขึ้นคือกัน
ค่ะ
ครับ หุ่นนะครับแต่ผมยางยางกลับมานี่แม่นแม่นหญ้าเบิดนะครับเด้อ แม่นหญ้าเบิด บาทนี่นะครับ เขาปลูกติดปั๊บนะครับ เขาดูแลจัดการจังไดแม่ให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยแนวใด
แม่เอาฝุ่นคอกล่ะค่ะใส่
ครับ
แม่ใส่แต่ฝุ่นคอกจ้ะ
ฝุ่นงัวฝุ่นควายเขานี่นะครับ
แม่นค่ะ
ครับ
ใส่รอบเดียวเด้อค่ะนี่บ่ได้ใส่พอสองรอบ
ตามเรื่อยๆครับ ถ้าผู้ที่เกี่ยวแบบคุณแม่เนี่ยเป็นเป็นเกี่ยวการตัดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
หญ้ากินนี่ขาวเฮานี่จักมือใหญ่ให้งัวให้ควายเฮากินได้แม่
ประมาณสิบห้ามื้อหรือยี่สิบมื้อจ้ะ
สิบห้ามื้อหรือยี่สิบมื้อเนาะครับ
ค่ะ
ครับอืม ลักษณะเด่นเพิ่นก็สิเป็นการแตกกอที่ดีเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เออในใส่สองกีบพี่น้องคุ้มค่าขนาดเลย
ค่ะ
ได้มาบักได้ครับ
มันจะแตกไว้เวลาเราปุ๋ยคอกใส่ล่ะจ้ะ มันจะขึ้นง่าย
ครับ อยู่นี่ของแม่บ่มีระบบน้ำนะ
แม่น
บ่มีระบบน้ำถ้าสู้ว่าหน้าแล้งมานี่เพิ่น เพิ่นตายบ่ครับ
บ่ตายค่ะ คือเราบ่เอางัวเอาควายกินค่ะ มันก็ขึ้นคือเก่าจ้ะ
ขึ้นคือเก่า
ถ้างัวควายกัดคือมันขึ้นยากค่ะ
ขึ้นยาก
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็บ่ตาย
แม่นค่ะบ่ตายค่ะ
โอ้
เกี่ยวได้คือเก่าจ้ะ
ครับผมทนทานทนท่ายาดครับ
ค่ะ
ครับเอาไปเรื่อยๆแม่ผู้ชมเพิ่นเบิ่งไปอีก
ค่ะ
หน้าเขาจักไรก่อนนี่
เก้าไร่ค่ะ
เก้าไร
เก้าไร่ค่ะ
เออความสุขของแม่ฉลองนี่แหละครับ
แต่ก่อนก็เป็นแม่ค้าผ้าเนาะจ้ะ
แม่นแม่ค้าพา
ค่ะไปบ่ได้อยู่แล้วค่ะ
ครับ อ่าบาทเกษียณบ่ช่วงนี้
แม่นค่ะ ลูกชายให้เกษียณ
<laughs>
บ่เกษียณซื่อๆค่ะ ซื้อควายมาให้พร้อม
ซื้อกล้วยไม่พร้อม
ค่ะเขาว่าจั่งบ่ได้ไป
เอาก็ดียึดตัวละ เออ ว่าเลี้ยงกล้วยเขาวางหยังน้ำเพิ่นบาทนี่
อันหนึ่งคือเราขายไอ้ขี้มันเนาะจ้ะเว้าง่ายๆโลดขายมูล้มัน
บ่ โอ มีผู้มาซื้ออยู่บ่
มันก็มีอยู่ค่ะ เพิ่นถามอยู่แต่ว่าหั้นบ่ขายเราเอาใส่ใส่ทุ่งนาจ้ะ
โอ้คันสิขายก็ได้ขายคือกัน
แม่นค่ะได้ขายค่ะ เขาเจ้าก็ขายสามสอบร้อยเนาะค่ะสอบสามสิบห้าบาท
สามสอบร้อย ครับโอ้ก็ดีอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ได้ทั้งฝุ่นใส่หน้าได้ทั้งฝุ่นใส่หญ้าเฮา
ค่ะ
ตัวนี้เฮาก็นำกลับไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาต่อ
แม่นจ้ะ
โอ้ปลูกได้งามครับคุณแม่ฉลองพุ่นเด้ครับย่างกลับมา
ค่ะ
นี่ถ้าพี่น้อง อ่า หญ้าชนิดอื่นอาจจะเป็นพวกแพงโกล่าเป็นพวกในอาจจะเหมาะในการปลูกพื้นที่หน้านะครับ
แม่น
แต่ว่ากินนี่เพิ่นจะมักที่โน้นที่สูงเนี่ยพี่น้องก็มีให้หน้าแบบนี้ ใครก็สิปล่อยไว้เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
เราเฮ็ดคูขึ้นคูน้อยๆก็ได้คือกันค่ะ ไอ้ที่แม่ปลูกไปนั่น
อืม เออครับย่างไปอีกแล้วนะแม่เพิ่นเบิ่งอีกก็นะ หลายเติบอยู่ด้วยครับนี่ก็บ่แม่นหน่อย
จากสุดแดนเนาะค่ะ จากพุ่นลงฮอดพุ่นอีก
ครับ โอ้เป็นหยังจังคิดว่าต้องเอาหญ้าอันนี้มาปลูกเทิงกันแท้แม่เฮาคิด
มันทนจ้ะมันทนฮอดนาแล้งก็เกี่ยวได้คือเก่าแล้วก็ปลูกง่ายค่ะ
บ่ แม่นบ่ ติดง่าย
แม่นค่ะ
โตเร็ว
แม่น
ครับ อืม
รดน้ำแค่มื้อเดียวเท่านั้นแหละจ้ะมันก็ติด
แม่นบ่ครับ
ที่แม่ปลูกนี่แห้งๆเด้อค่ะแม่ปลูกกัน
ปลูก ปลูกยามแล้งพร้อมบ่
แม่นค่ะ
อืม
ฝนบ่ทันได้มาซ้ำ
ครับแจ๋วแจ๋วแม่แจ๋วนี่ครับ
อันมีแต่ฝุ่นคอกเด้อค่ะนี่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่มันก็ดีดีนั่นแหละครับแจ๋วประหยัดเฮาไปนำเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
และถ้าเป็นนานี่ความพิเศษคือแห้งงามเร็ว
แม่นค่ะ
หน้าฝนเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับอืม
ขึ้นไว้พร้อมเฮาเกี่ยวแค่สองสามมื้อมันจะขึ้นมาพี่เลยค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ฝ่ามือหนึ่ง
แม่นค่ะ
ถ้าเขาเกี่ยวออก
แม่นจ้ะ
ครับ
เฮาเกี่ยวยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามามันจะคานี่เลยค่ะมันจะสัดขึ้นเลย
ครับ โอ้คู่นี่ก็หมุนเวียนเกี่ยวกับเลี้ยงได้หลายมือเติบอยู่นะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
แต่ก่อนก็งัวสี่โตเนาะค่ะขายออกสองเหลือสอง
อืม
ลูกบ่ให้ไปก็
ครับ
ให้ตาเฒ่าพ่อเพิ่น
หันกับแม่หน้าเฮาเนาะที่ที่เห็นนะครับ
แม่น แม่น
ไปสุดพุ่นละครับสุดถนนพุ่นเพิ่นปลูกหญ้าไปเลยเด้อครับปลูกหญ้าไป
ค่ะ แล้วก็ผู้ละอยู่ฝั่งเหนือทางพุ่นม้วนหนึ่ง
ครับ
แม่ก็ปลูกคือกัน
ทางพี่กับแม่นครับผม
ค่ะทั้งปลูกทั้งกาล่ะค่ะอยู่พุ่นอันมันใหญ่เนี่ยก็เน็บไปเรื่อยๆจ้ะ
เออแบบนี้สู้ว่าพี่น้องจากแบ่งออกไปปลูกได้คือกันเนาะครับนี่
แม่นค่ะ
โอ
ตัว้นี้ก็แบ่งได้แล้วจ้ะ
โอ้ครับ
ค่ะ ต้นน้อยมันนั้นแม่ดึงออกละเอามือปักขึ้นเฮาดำนานี่ค่ะ
อืม
ปักปักปักไปเลยค่ะอยู่ฝั่งเหนือน่ะ
ถ้าแม่นยามนี่แฮ่งสิติดง่ายตัวคันซั่นเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าดินมันซุ่ม
ครับมัน มันคล้ายๆกับข้าวอยู่เด้หญ้านี่เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เออลักษณะของเพิ่นแม่ได้ตัดใบตัดหยังบ่ตอนปลูก
ตัดค่ะ
ตัดเนาะครับเนาะ
ตัดออกจ้ะ
อืมครับ
มันจะได้ขึ้นไว้เวลาเขาตัดใบออก
โอ้ครับผมอืมห้วยกินดีบ่
ดีค่ะทั้งวัวทั้งควายค่ะกินดี
โอ้ครับผมอ่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ฉลองหลายๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อาที่ให้มาแนะนำแบ่งปันแนวทางถ้าพี่น้องเฮ็ดหน้าอยู่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
มีคันแท้คู่แยงสิกินนี่ปลูกได้ครับถ้าพื้นที่แบบนี้ดีดีพร้อมเลยนะแม่เนาะ
แม่น
อ่ะดีเลยครับเป็นที่โน่นจักหน่อยบ่ต้องขึ้นยากว่า
เกี่ยวหมุนเวียนข้าวเดียวค่ะมันก็ได้เกี่ยว
ครับ ครับผมอ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะเป็นแนวทางดีอีกแนวทางหนึ่งในการเลี้ยงบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายนะแม่เนาะเฮาก็สิมีหญ้าหมุนเวียนให้งัวควายเฮากินอยู่เป็นประจำ
แม่นค่ะเกี่ยววนมาเรื่อย
ครับ อ่ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผมกับแม่ฉลองลาไปก่อนพอกันมาคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ